จุดเริ่มต้นในการจัดสร้างเหรียญปิดตาพังพะกาฬรุ่นเจ้าสัวพันล้านเนี่ยฮะต้องบอกก่อนว่าผมมีความชอบพระปิดตาพังพะกาฬอยู่แล้วตั้งแต่ปี 2549 นะที่องค์พ่อจตุคามเริ่มดังปี 47 48 49 เนี่ยเริ่มดังในรุ่นเก่าปี 2532 เนี่ย โหราคาแพงมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่เป็นเนื้อนวะธรรมดานะครับก็เหรียญ1 2 3 แสนบาทละทองคำเหรียญละเป็น10 ล้านทำให้ผมรู้สึกว่าคนที่มีกำลังไม่มากก็ไม่สามารถได้บูชาวัตถุประสงค์การจัดสร้างนะครับก็อยากจะให้พี่น้องที่ชอบและศรัทธาในองค์พ่อจตุคามรวมถึงปิดตาพังพะกาฬได้มีโอกาสได้ห้อยและบูชา ความโชคดีในการจัดสร้างพระ ปิดตาพังพะกาฬรอบนี้ฮะได้เจอโกจ้องนะครับได้เจอพี่หาวโกหาวเนี่ยรู้จักกับผมมาประมาณเกือบ30 ปีตั้งแต่ผมเริ่มเล่นพระก็รู้จักกันมาตลอดผมจะเดินสายไปทางภาคใต้เนี่ยเรียกว่าจะเจอโกหาวตลอดแล้วรู้จักกันมาอย่างยาวนานเลยครับจนทั้งชุดนี้ผมบอกผมจะจัดสร้างนะโกหาวยื่นมือมาเลยเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวเฮียช่วย
คือวันที่พี่ไปกรุงเทพเมื่อเดือนที่แล้ว พี่ก็พาลูกไปสอบเข้ามหาลัย แล้วพี่ก็แวะไปหาเฮียเอี่ยมเพื่อน พี่ก็เดินเข้ามา ที่หน้าตู้บอยพอดี ก็ทักทายกันนะว่าเฮียเดี๋ยวผมจะไปนครนะเขาบอกเขาจะสร้างพังประการเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อจะให้โรงพยาบาล บอยเขาบอกว่าผมไม่เคยสร้าง เทวดาใช้คำว่าเทวดานะไม่เคยสร้างเทพสร้างเทวดาเพราะเขาจะสร้างแต่หลวงพ่อ ซึ่งพิธีกรรมของการสร้างพระเกจิหลวงพ่อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการสร้าง เทวดา โดยเฉพาะพระพังประการเนี่ยมันจะมีความเชื่อว่าเป็นของแรง เป็นของที่ถ้าบุญบารมีไม่ถึงหรืออะไรทำคิดไม่ดีเนี่ยมันจะเข้าตัวเอง เขาก็เลยกังวลใช่ไหมครับก็เลยมีความรู้สึกว่า ผมอยากได้พิธีกรรมแบบปี30นะ ด้วยเราเองอะ ปี30เรายังไม่ได้เข้ามาในตรงนี้ใช่ไหมครับแต่เรามีผู้ใหญ่ก็คือโกจอง
สวัสดีครับผมโกจ่องนครศรีธรรมราชหรือชื่อจริงก็สุภาพสุนทรธีรวุฒิ คือผมคลุกคลีเกี่ยวกับองค์พ่อเจ้าครามมาตั้งแต่ยุคแรกๆปี 2530 28 29 30
แต่ตอนนั้นคือ
คือ
โกก็อยู่ด้วย
อยู่ผมอยู่ตลอดอยู่ด้วย เพราะว่าโกพองนี่ทั้งหมอจุกโกพองกับผมก็เป็นเพื่อนเที่ยวด้วยกันตั้งแต่วัยรุ่นมา ถามว่าโกพองนี่เป็นใครบางคนอาจจะไม่รู้ผมก็ไม่ได้บอก โกพองจริงๆเขาตาหลังเขาสักเขาเป็นพี่เขยผมเองคนที่ทรงองค์พ่อ
คือตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าองค์ท่านเป็นใคร
ใช่ใช่ยังไม่รู้รู้ว่าทีหลังถามมาว่าเป็นใครเป็นใครแกบอกว่าให้ไปถาม หนวดคือไปถามท่านขุนเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่า ผู้กำกับสรรเพชรมา นุ่งกางเกงขาสั้นนะครับใส่เสื้อยืดคอกลมมาถือไม้เทนนิสมาด้วยผมมาป้อนข้าวลูกอยู่ที่บ้านพ่อแล้วก็ถือกระดาษมาแผ่นหนึ่ง แล้วคนทรงก็ คงจะบอกมาแล้วแหละว่าเอาไม้พ่อผมดูนะ ก็พ่อบอกว่าเนี่ยองค์จตุคามรามเทพ
มีวันหนึ่งเข้าไปทรงที่วัดนางพญาใช่ไหมครับพอวัดนางพญาปุ๊บเนี่ย ก็ชวนท่านสรรเพชรไปดู พอไปดูปุ๊บ ไปพิสูจน์ว่าเป็นร่างทรงจริงหรือเปล่าก็มีการพิสูจน์ด้วยการเอาธูปเอาอะไรเนี่ยแหละก็ที่เขาเล่ากันใช่ไหมครับพอสุดท้ายเนี่ยพบองค์นี่ใช่ละ ก็เริ่มมีการ คุยหรือมีทำการทำพิธีต่อจากนั้น
แล้วก็เขาก็คุยกัน ก็ตกลงว่าจะทำเป็น เสาหลักเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เริ่มกันตั้งแต่พ.ศ. 2528 นั่นนะครับ แล้วก็คนที่เป็นนายทุนสมัยนั้นก็ คุณสิริชัยเจ้าของห้างมาบุญครองที่กรุงเทพนะครับเขาก็ให้เงินมา ก็เป็นบางส่วนนะครับ ก็มาสร้างกัน แล้วก็คิดทำเป็นวัตถุมงคลขึ้นมานะครับเพื่อจะ ให้เช่าบูชาเอาเงินนั้นแหละมาสร้างหลักเมือง นะครับ ก็สร้างหลายพิมพ์นะ เป็นพิมพ์องค์จตุคามเป็นผงนะองค์จตุคามรามเทพ เสร็จแล้วก็สร้างเป็นพิมพ์พระพังพการนะครับ ที่เป็นปิดตาพังพการนี่แหละครับสร้างเป็นโลหะ ก็เป็นที่โด่งดังมาจนถึงบัดนี้
ของหลักเมืองสมัยก่อนปี30นะเสกนานครับ เสกเป็นเดือนเลยนะ พิธีกรรม พระเกจิในนครเจ้าอาวาส เสก วันที่2เจ้าอาวาสทุกวัดเวียนเนี้ย พอหมด ทีนี้เจ้าท่านระดับท่านเจ้าคุณ นี่ผมรับเอง ท่านเจ้าคุณจบ พอท่านเจ้าคุณจบก็เกจิในนคร พอเกจิในนครเสร็จ ก็เขาโอ้ตบท้ายอีก พอจบนั้นก็เดี๋ยวก็นับหนึ่งมาอีกเกจิอีกเวียนอยู่นี่ครับเป็น3 เดือน4 เดือนนะครับไม่ใช่ว่าเสกแต่ด้านพิธีกรรมขององค์พ่อนะ แกจะทำพิธีกรรมทุก
เรื่องกอจ้องเนี่ยคือตอนนั้นน่ะท่านเองอ่ะมีส่วนในการไปช่วยหาว่านไปช่วยเกี่ยวกับกิจกรรมหลายอย่างโอกาสที่จะเจอกับตาขุนพันธ์โอกาสที่จะเจอกับสรรเพชรหรือว่าอะไรพวกนี้มันมีช่วงนั้นแล้วก็เป็นพระเกจิ ยุคนั้นด้วย ซึ่งมรณภาพไปแทบทั้งหมดแล้วก็เลยเราก็คิดว่าท่านเองมีความเหมาะสมแล้วก็สามารถที่ให้คำแนะนำกับบอยได้
แล้วก็ยินดีช่วยเพราะว่าผมจะช่วยเหมือนผมทำงานของผมเองเลย ครับผมช่วยเต็มที่เพราะว่าคุณบอยก็ช่วยในทางกุศลด้านเกี่ยวกับโครงการแพทย์ผมก็เห็นด้วยแกบอกว่าให้เหมือนกับ ปี30ผมก็ จัดการตามนั้นเลยเหมือนตรงนั้นแหละครับถึงไม่ 100% ก็ใกล้เคียง
คือความโชคดีในการจัดสร้างพระ ปิดตาพังพการอบนี้ฮะเราได้โกจองนะครับซึ่งอยู่ในคราวที่สร้างจตุคามปี 2530 รวมถึงสร้างปิดตาพังพกาล 2532 ด้วยนะครับโกจองในวันนั้นก็มาร่วมช่วยสร้างในวันนี้นะครับก็ถือว่าพิธีการเข้มขลังนะรวมถึงจะมีเหรียญที่แช่น้ำมันเสือด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆอย่างเป็นตามแบบต้นฉบับเดิมทุกอย่างอาจจะมีความเข้มขลังเพิ่มขึ้นของมวลสารที่ทำมาหลอมนะฮะ เป็นชนวนในการจัดสร้างรอบนี้ด้วยครับ
พิธีกรรมเดิมที เราคุยกันที่4วาระแต่ บอยเขาบอกว่าผมอยากได้หุงน้ำมันเสือ ใช่ไหมครับเราก็เอ๊ะทำยังไงดี ก็คุยปรึกษาวางแผนกันว่า วันแรกอย่างนี้ก่อนนะเราบวงสรวงบอกกล่าวว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่พรีมวลสาร แล้วก็ผมก็บอกว่าเดี๋ยวไปดูฤกษ์มาเราจะปลุกเสกวันไหนใช่ไหมครับก็กำหนดวันตอนนี้กำหนดวันที่แน่นอนแล้วอ่ะคือ วันที่16กรกฎาคม นะครับอันนี้พุทธาภิเษกที่วิหารหลวงเสร็จแล้วพอวันที่17นะครับก็จะมาพุทธาภิเษกที่ ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชก็คือวันที่เราทำพิธีบวงสรวงวันนี้ ก็จะเว้นวันหนึ่งวันที่18 19นี่ก็จะประกอบพิธีเหมือนโบราณก็คือพิธีพีทะเล ก็จะไปล่องเรือเอาไปพีทะเลพีวัตถุมงคลที่สร้างบางส่วนที่สร้างใช่ไหมครับ ที่ปากอ่าวสะดือทะเล อำเภอปากพนังส่วนที่ผมว่ามันมี4ระบุไว้แล้วเนี่ย พิธีของการหุงน้ำมันเสือเนี่ยเรายังไม่ได้กำหนดวันแต่เราเตรียมโกจ้องก็เตรียม ประสานกับ เจ้าพิธีประสานกับผู้เกี่ยวข้องที่จะมาทำพิธีให้หมดแล้วรอวันว่าทางบอยเนี่ย จะนัดวันมาว่าวัตถุมงคลเนี่ยพร้อมจะมาทำพิธีหุงน้ำมันเสือเมื่อไหร่ก็ยิ่งใหญ่อะครับเขาก็ตั้งใจคือด้วยความตั้งใจเขาอะ เขาอยากทำให้ดีที่สุดแต่ผมเชื่อว่าดีฮะเพราะว่าเขามีความตั้งใจอยู่แล้วใช่ไหมครับมีความศรัทธาด้วย
มวลสารที่ผมนำมาใช้ในการหลอมชนวนเนี่ยก็มูลค่าหลายๆล้านบาทนะครับก็ค่อนข้างที่จะ อยากจะให้พี่น้องที่ชอบและศรัทธาในองค์พ่อจตุคามรวมถึงปิดตาพังพกาฬได้มีโอกาสได้ห้อยและบูชาในรอบนี้ด้วยครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับก็จะนำเงินเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะครับของโรงพยาบาลมหาราชนะฮะรวมถึงโรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายซึ่งผมเป็นส่วนตัวนะครับเป็นคนนับถือพ่อท่านคล้ายเป็นอย่างมากอยู่แล้วนะครับและได้มีโอกาสซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายในรอบนี้คิดว่าจะใช้เงินทั้ง2โรงพยาบาลประมาณสัก10 ล้านบาทนะครับก็อย่างน้อยก็ทุกๆคนได้มีส่วนร่วมรวมถึงตัวผมเองก็มีส่วนร่วมก็ถือว่าร่วมบุญกันครับ
ด้วยวัยเราเนี่ยพออายุเรามากขึ้นเราจะเห็นความสำคัญของโรงพยาบาล เราว่าเฮ้ยอันนี้ดีแล้วมันได้ประโยชน์จริงๆ คือในมุมมองผมเองนะครับในฐานะของคนนับถือองค์พ่อจตุคามและนับถือพระ ปิดตาพังมการนะครับคิดว่าพิธีกรรม ชนวนมวลสารผู้สร้างวัตถุประสงค์ สมบูรณ์แบบ
เจตนาดีนะครับของนะครับ ของชิ้นไหนก็ได้ครับ ศักดิ์สิทธิ์ไปครึ่งหนึ่งแล้ว ฝากน้องๆครับทุกคนที่ว่าสนใจหรือเอาไปใช้ผมว่าไม่ผิดหวังแน่ครับรุ่นนี้ชื่อก็ดีเป็นมงคลผู้ทำก็ดี ให้สบายใจได้
ในวัตถุมงคลทุกๆรุ่นนะครับ เกี่ยวกับองค์พ่อจตุคามรามเทพศาลหลักเมืองนครศรีนะครับปิดตาพังประการขอให้วัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ เจตนาการสร้างดี ผมมั่นใจว่าทุกๆรุ่นเนี่ยจะได้รับความนิยมนะครับด้วยบารมีขององค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ด้วยบารมีของศาลหลักเมือง ด้วยบารมีขององค์ท้าวพังประการเนี่ยจะเกื้อกูลส่งเสริมสำหรับผู้ที่ คิดดีทำดีนะครับ
ครับผมในฐานะของชาวนครศรีธรรมราชนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณบอยท่าพระจันทร์ที่ช่วยเผยแผ่บารมีขององค์พ่อจตุคามรามเทพและองค์พระปิดตาพังประการให้เป็นที่รู้จักขจรไกลไปทั่วประเทศและทั่วโลกขอบพระคุณครับ